จังหวัดตราดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อำเภอเมืองชลธีอย่างตรงนะครับท่านประธานในพิธีนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับท่านก็ได้มาถึงห้องประชุมแห่งนี้แล้วนะครับ ท่านวรวรรณ พิธามินนะครับรองการทำงานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาช้างป่าภาคตะวัน
ท่านนิพนธ์ชลธียางตรงนะคะท่านวรวรรณ พิธามินท่านรองเลขาธิการสภาพัฒนาการที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะเรามองถึงการจัดการรอบนี้เนี่ยเครือข่ายความร่วมมือที่อยู่ส่วนต่างๆซึ่งเป้าหมายในการพัฒนารอบนี้เนี่ยเราจะใช้ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏในการทำงานคือยุทธศาสตร์ที่1ในการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งจะเป็นแผนการทำงานร่วมกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดด้วยนะคะ
มีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ ไปปฏิบัติในพื้นที่นะครับ ได้อย่างตรงจุดนะครับ ตรงเป้าที่สุดครับ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติณ บัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณท่านนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการเริ่มทำนะคะเขาเรียกว่าโครงการพื้นที่ปฏิบัติการยั่งยืนหรือว่า SDG Lab เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี 60 นะคะ ในปี 60 เนี่ยเราทำที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็จะมีท่านวุฒิอาสาธนาคารสมองนะคะ ซึ่งสภาพัฒน์เนี่ยเป็นหน่วยทะเบียน อันนี้ขอเชิญชวนนะคะ ใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกวุฒิอาสาธนาคารสมองนะคะ ก็สมัครได้นะคะของที่สภาพัฒน์นะคะเป็นหน่วยลงทะเบียนนะคะ คือพวกที่เกษียณแล้วที่เป็นข้าราชการนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ทำมาตั้งแต่ปี 60 นะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนปี 67 ประเด็นเหล่านี้ก็ยังทำต่อเนื่องนะคะ แล้วเราก็ตอนนี้มีการขยายผลนี่เราถือว่าเป็นลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะคะ เราขยายผลเป็นลุ่มแม่น้ำแม่กลองแล้ว โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะคะเขาเรียกว่าพลังทางสังคมนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าในเมื่อเป็นปัญหาที่ทุกภาคส่วนเนี่ยในพื้นที่เนี่ย raise ประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะมาช่วยกันแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยได้อย่างไรนะคะ แล้วมีจัดประชุมไปแล้ว2ครั้งนะคะเดือนมีนาเนี่ยเราจัดไปที่สภาพัฒน์ทั้ง2ครั้งนะคะ เดือนมีนาเนี่ยก็คือมาทำความเข้าใจของสถานเพราะมันจะมีงานวิจัยงานนวัตกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าพอเราได้ข้อมูลบางอย่าง เราสังเคราะห์อะไรมาบางอย่าง คืออะไรกันแน่ เราอยากได้ข้อเสนอชัดๆเลยค่ะว่า อย่างเช่น ในเรื่องการทำฐานข้อมูล บางจังหวัดก็มีการทำไปบ้างแล้วหลักๆนะคะ ที่เราจะมาระดมวันนี้เลยค่ะ เรื่องของการป้องกันเรื่องของการรับมือเมื่อช้างออกจากป่านะคะ แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งเมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ เรื่องของการป้องกันเนี่ยก็คือบางพื้นที่อย่างที่เรียนนะคะเขามีการทำสระแก้วแบบมีการทำผังป่าชุมชนพื้นที่เกษตรนะคะเราจะ mapping ข้อมูลพื้นที่ที่เป็นโซนนิ่งที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอย่างไรนะคะ โมเดลในการจัดการช้างตั้งแต่ แล้วมันออกมาเนี่ยเราจะป้องกันยังไงนะคะก็มีข้อเสนอว่าเราควรจะมีระบบเตือนภัยแบบเรียลไทม์อาสาสมัครเขาบอกชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นอาสาสมัครนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่งานหลักเราต้องไปหนุนเสริมกับภาครัฐทำอย่างไรจะมีการบูรณาการร่วมกันนะคะก็เลยมีข้อเสนอนะคะว่าเราจะมีการสร้างศูนย์พักคอยไหมนะคะที่ฉะเชิงเทราเสนอนะคะมีนวัตกรรมในการผลักดันช้างให้ถูกวิธีไหมใช้เซ็นเซอร์ระบบแจ้งเตือนทำไมชาวบ้านเข้าไม่ถึงนะคะอันนี้มันต้องมีการแก้อย่างไรนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหารือกันในวันนี้นะคะเราคงไม่พูดถึงปัญหาว่าเฮ้ยปัญหาช้างมันมาทำนู่นนี่นั่นกับเราแล้วเราต้องมาพูดปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วเราอ่ะจะมีข้อเสนออะไรที่จะแก้ปัญหาเพื่อจะแบบปลดล็อกปัญหาอุปสรรคอันนั้นวันนี้คือเวทีที่เราจะหารือกันในลักษณะนั้นนะคะ ที่เราไปทำการบ้านมานะคะเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องของกระบวนการจัดการนะคะในภาพของระดับนโยบายที่ท่านผู้ว่าบอกนะคะเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของระดับพื้นที่แล้วนะคะจัดการช้างเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแผนตัวนโยบายอย่างที่บอกค่ะแนวทางข้อเสนอนี่คือจะครอบคลุมเกือบทุกเรื่องแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ปฏิบัติเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรนะคะเรื่องของการเยียวยาเราก็อย่างที่เรียนนะคะมีทั้งกระทรวงการคลังมีทั้งของมหาดไทยที่เป็นหลักๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากสไลด์นะคะเรื่องการป้องกันการทำให้ทุกพื้นที่เลยเหรอที่จะเปลี่ยนเป็นปลูกอาหารที่ช้างไม่ชอบแต่ขณะเดียวกัน พื้นที่เกษตรเหล่านั้นคือการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้กับประชาชนในพื้นที่อันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะคะเมื่อช้างออกมาเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาวัตถุประสงค์สุดท้ายก็คืออะไรคะก็คืออยากให้คนและช้างเนี่ยอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องมีการขัดแย้งกันระหว่างคนกับช้างและคนกับคนนะคะ EEC การพัฒนาแหล่งน้ำมันก็เลยกินพื้นที่ของป่าอนุรักษ์พื้นที่เริ่มลดลงช้างก็เลยไม่สามารถอยู่ได้ใช่ไหมคะได้ดีมากนะคะเราก็เลยอนุรักษ์เขาได้ดีนะคะขณะเดียวกันมีคนบอกว่าก็ขาดผู้ล่าในระบบนิเวศเช่นเสือโคร่งนะคะการเนี่ยตัว climate change ก็สำคัญเพราะมันทำให้ภูมิของประเทศเนี่ยสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะคะที่จะต้องทำเรื่องเกี่ยวกับช้างป่าเนี่ยจะเอาระบบข้อมูลอะไรตอนนี้เรามีระบบข้อมูลอะไรบ้างนะคะไปอ่านมานะคะคือถ้าเกิดข้อมูลที่เกี่ยวกับจำนวนช้างอะไรเท่าไหร่อยู่ในพื้นที่ไหนนะคะหรือแม้กระทั่งข้อมูลทางภูมิศาสตร์แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะเส้นทางการเดินของช้างขอบเขตที่ดินทำกินนะคะที่ช้างเข้าไปนะคะเรื่องข้อมูลทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะคิดว่ามัน สิ่งแวดล้อมอะไรที่มันคุกคามแล้วมันทำให้เกิดผลที่ทำให้ช้างอยู่ไม่ได้นะคะในเรื่องของการอนุรักษ์เราก็คงอนุรักษ์เพราะเขาเป็นช้างป่าอยู่ภายใต้พรบใช่ไหมคะและตอนนี้ถามว่าข้อมูลที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแล้วเราจะเอามาเป็นแพลตฟอร์มไหนที่จะมาเข้าอยู่ด้วยกันอย่างเหมือนกับฟังมาเหมือนกับทางทิสต้าเคยเสนอว่าเฮ้ยเส้นทางการเดินนะคะหลังจากที่ช้างป่าเนี่ยออกมาจากป่าแล้วนะคะคือพอออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแนวทางว่าก็ต้องผลักดันเขากลับไปสิแล้ววิธีการหรือว่ากลไกแบบไหนที่จะผลักดันเขากลับไปบางคนบอกว่าใช้ระเบิดปิงปองซึ่งก็ไม่เอื้ออีกไม่ใช่ละบางพื้นที่บอกได้บางพื้นที่บอกไม่ได้แล้วเราจะรับมืออย่างไรนะเพราะเขาเข้ามาเขาก็ทำลายทรัพย์สินเราใช่ไหมคะเราก็ไปทำร้ายเขาเขาก็กลับมาทำร้ายเราเราก็ทะเลาะขัดแย้งกันเองสรุปว่ามันก็คือต้องเป็นเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยก็ต้องมาแล้วนะคะเรื่องของระบบแจ้งเตือนพอออกมาแล้วเราจะมีระบบแจ้งเตือนอย่างไรอย่างที่เรียนนะคะการใช้เทคโนโลยีคือเยอะมากนะคะจะเอาแบบไหนมีทั้งระบบโดรนระบบเรดาร์ระบบเซ็นเซอร์ระบบทุกสิ่งอย่างสกัดความเคลื่อนในเรื่องจับความเคลื่อนไหวในเรื่องของอะไรต่างๆนะคะจะเป็นแบบ real time จะติดระบบ GPS คือมันมีเยอะมากค่ะเพียงแต่ว่าคำถามคือระบบพวกนี้มันตามมาด้วยงบประมาณนะคะเราควรจะใช้งบประมาณจากส่วนไหนนะคะอันนี้ก็ต้องคุยกันนะคะประชาชนมาทำให้นะคะให้ฟรีด้วยนะคะทำได้ประมาณ40ห้องหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่คำถามคือช้างป่ามีสักกี่เชือกกันนะคะมันก็คือไม่พอถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่ดีนะคะว่าภาคส่วนไหนจะเข้ามาทำในส่วนของ ตรงไหนบ้างนะคะการเยียวยาคือมันขึ้นอยู่กับระเบียบนะคะมันขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งถ้ากฎเกณฑ์มันชัดจ่ายตามกฎเกณฑ์ไม่มีปัญหาถ้ากฎเกณฑ์ไม่ชัดจะแก้อย่างไรเคยนำเสนอในหลายๆเวทีนะคะเราก็ไม่อยากให้เป็นเวทีนี้เป็นเวทีที่มาพูดปัญหานะคะปัญหาของเรื่องช้างนะคะอยากมาพูดถึงปัญหาของการที่เราปฏิบัติแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยอุปสรรคของมันคืออะไรนะคะไม่มีทางแบบแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะส่วนที่2คือระบบเตือนภัยแล้วก็ส่วนที่3เรื่องของการเยียวยาค่ะก็คืออาจจะ นำเสนอแก่เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเชิญ เราจะไปต่อเลยไหมคะ
ได้มีการอภิปรายกลุ่มนะคะ ที่รวมถึงเครือข่ายทั้ง 8 จังหวัดด้วยกันนะคะ ขออนุญาตสรุปประเด็นจากท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เลยแล้วกันนะคะ จากที่เราได้มีการอภิปรายกลุ่มนะคะ เราสามารถสรุปได้ 3 ประเด็นนะคะ ซึ่งประเด็นนะคะแรกก็คือเป็นประเด็นเรื่องของการป้องกันค่ะ ทั้ง 8 จังหวัดเนี่ยนะคะจะมีความคิดเห็นการจัด priority นะคะ
ค่ะคือสภาพัฒน์เนี่ยเราเป็นหน่วยประสานการขับเคลื่อนนะคะหลังจากที่เราวางแผนมานะคะการทำเวที policy dialogue ในวันนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากที่เราทำเรื่องของโครงการของแบบ SDG Lab นะคะซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถูก raise ขึ้นมาจากพื้นที่ซึ่งเดิมประเด็นเรื่องนี้ไม่มีแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของการปัญหาของช้างป่าคือมีสถานการณ์ที่รุนแรงมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเราทำกระบวนการในการสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาในพื้นที่แล้วเนี่ยในภาคตะวันออกเนี่ยถ้ามีประเด็นที่ทางพื้นที่ raise ขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยมีการจัดประชุมในวันนี้ที่เป็นประชุมทางด้านเสวนาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะถ้าถามว่าข้อมูลที่เราได้วันนี้เราจะไปทำในเรื่องของการแก้ปัญหาช้างป่ายังไงต่อตัวสภาพัฒน์คงแก้เองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวทีอย่างที่เราบอกค่ะเป็นเวทีสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะ
ที่ปัจจัยที่สำคัญคือเรื่องของข้อมูลค่ะเราเห็นภาพอย่างหนึ่งคือข้อมูลตอนนี้เป็นข้อมูลของที่ฟังก์ชันของแต่ละหน่วยงานที่เป็นคนทำอย่างไรจะให้เกิดการบูรณาการข้อมูลขึ้นมาได้แล้วก็คือจะทำตัวผังข้อมูลที่คิดว่าควรจะมีนะคะในการที่จะไปแก้ปัญหาการจัดการช้างป่าตั้งแต่ในระดับตำบลขึ้นมาจนถึงระดับของนโยบายนะคะซึ่งทางกรมอนุรักษ์ค่ะก็จะมีฐานข้อมูลที่อยู่ในป่าอนุรักษ์และตอนนี้เขาอยู่ระหว่างในการทำในพื้นที่ออกนอกป่าอนุรักษ์เราจะเอาฐานข้อมูลตรงนี้ค่ะมาดูร่วมกันนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะอันที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลจะสำคัญมากในเชิงของ pattern การเดินทางของช้างนะคะในเรื่องของถิ่นที่อยู่ที่เขา move ไปเรื่อยๆนะคะเรื่องของพืชผลที่เขาต้องชอบที่เขากินแล้วยิ่งพื้นที่เนี้ยมันเอื้อต่อการที่เขาอยู่อย่างมีความสุขนะคะและไม่ว่าก็จะเป็นฐานข้อมูลของจิสด้าในเชิงของสภาพภูมิอากาศเชิงของพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่จะเป็นแหล่งที่ทำให้เขาว่าจะ move ไปนะคะนี่คือจะเป็นเบื้องต้นของฐานข้อมูลที่เราอยากเห็นให้มันบูรณาการกันในทุกมิติอะค่ะเพื่อเราจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดมากขึ้นนั้นที่หนึ่งสองที่เราคุยอีกเรื่องนึงคือเรื่องของระบบของการเตือนภัยซึ่งเราก็มีการนำร่องนะคะในเรื่องของการติด GPS ปลอกคอช้างนะคะแต่ก็คือเป็นในเชิงของงานวิจัยค่ะที่ทำไปแค่เพียง5เชือกเท่านั้นนะคะซึ่งก็มีคำถามต่อมาว่าเราจะยกระดับตรงนี้ขึ้นมาเป็นระดับของเชิงนโยบายได้ไหมนะคะเพราะมันก็จะมีงบประมาณที่ต้องใช้และมันไม่ใช่แค่เราซื้อแค่ปลอกคอ GPS มันต้องมีแอปพลิเคชันมีทีมของสัตวแพทย์ที่ต้องเข้ามาดูด้วยอันนี้เราจะต้องมองทั้งหมดว่าถ้าเราจะใช้เทคโนโลยีตัวนี้เราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะและโดยใครหน่วยงานไหนนะคะและในส่วนของการติดกล้องวงจรปิดที่ทางราชภัฏศรีนครินทร์เนี่ยก็มีการทำอยู่แล้วนะคะไปช่วยในเชิงของ CSR นะคะส่วนที่3คือเรื่องของเยียวยานะคะเราก็จะเห็นปัญหาของหลักเกณฑ์การเยียวยาค่ะที่เฉพาะภัยพิบัติจากช้างเนี่ยมันจะไม่ได้มีครอบคลุมส่วนใหญ่จะเป็นแบบภัยพิบัติแบบธรรมดานะคะที่ว่าจากน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายที่เกิดจากการทำลายของพวกสัตว์ป่าพวกนี้ค่ะมันอาจจะไม่มีสโคปที่ชัดเจนก็เลยมีข้อเสนอว่าทางกรมอุทยานก็เลยอยากจะปรับยกระดับหลักเกณฑ์การเยียวยาจากผลกระทบจากช้างป่าเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นระบบที่เป็นระเบียบนะคะที่จะได้ใช้เงินงบประมาณได้ด้วยค่ะในส่วนของทั้ง3ส่วนเนี่ยถามว่าสภาพัฒน์จะทำอย่างไรนะคะเราก็จะประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้เขาผลักดันเป็นข้อเสนอเข้าเป็นมติครม.ในบางเรื่องที่จำเป็นต้องใช้มติครม.ต่อไปค่ะ
วันนี้เราร่วมกับสภาพัฒน์นะคะในการ สำรวจข้อมูลภาคีความร่วมมือต่างๆที่แก้ไขปัญหาช้างป่าสิ่งอย่างหนึ่งคืองานนี้เราต้องมาดูว่าข้อมูลอะไรบ้างมีความจำเป็นในการแก้ไขปัญหานี้มีการรวมพลคนที่อยู่ในภาคีต่างๆร่วมกับทางสภาพัฒน์ แล้วมาดูว่าในเรื่องการป้องกันจะทำอย่างไรเยียวยายังไงหรือการส่งเสริมยังไงให้ถูก pain point ของแต่ละจังหวัด สิ่งที่ได้จากงานนี้นะคะก็คือภาคีมาร่วมกันระดมความคิดทั้งในส่วนของมิติของทางด้านผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งที่เป็นแผนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งอย่างหนึ่งงานต่างๆของทุกหน่วยงานเนี่ยเราคาดหวังว่าจะไม่ ซ้อนทับกันนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าในงานนี้เนี่ยเป็นการจุดประกายให้ทุกจังหวัดมาร่วมนำคำข้อมูลด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาช้างที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด อย่างที่สองก็คือใช้งบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด ไม่ว่าจะการใช้เทคโนโลยีที่พร้อมใช้หรือ appropriate technology ส่วนที่สองก็คือนอกจากแผนที่จะเกิดขึ้นในระยะอีก แต่ละปีที่เกิดขึ้นแล้วก็แผนอีก 5 ปีที่เกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันต้องมามีการระดมความคิดด้วยกัน ช่วยกับทางจังหวัดแต่ละในจังหวัดใน 8 จังหวัดด้วยกันนะคะ ซึ่งคิดว่างานนี้มหาวิทยาลัยในเชิงพื้นที่โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สามารถที่จะเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งนวัตกรรมที่เกิดจากมหาวิทยาลัย ที่อยู่ในรอบบริเวณ จังหวัดต่างๆ สามารถมาระดมสรรพกำลังร่วมกันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ